7-Eleven เปิดให้ทำนายหน้าแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการสมัคร Affiliate ของ 7 นะคะ เพราะว่าตอนนี้ 7-Eleven เนี่ยเราสามารถสมัครนายหน้าแล้วก็เอาลิงก์ไปโปรโมทเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้แล้วนะคะ ซึ่งสมัครง่ายมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็สมัครได้นะ แล้วก็สามารถสร้างลิงก์แล้วเอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียได้เลยเนาะซึ่งสินค้าในเซเว่นทุกคนก็รู้เนาะว่าแบบสินค้ามีให้เลือกเยอะแยะหลากหลายมาก แล้วก็หลากหลายหมวดหมู่มากๆเลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะทุกคน แล้วก็สินค้าของเซเว่นเนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะว่าโอเคมีมาตรฐานแล้วก็เป็นของแท้นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูค่าคอมมิชชั่นกันก่อนเนาะ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็จะแบ่งไปตามหมวดหมู่ของสินค้าเนาะ เริ่มตั้งแต่ 1% ถึง 5% เลยนะคะ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าค่าคอมมิชชั่นตรงเนี้ยจะคิดจากราคาขายของสินค้านะ ยกตัวอย่างเช่นของราคาเต็ม 100 เนาะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น 5% ซึ่งเราจะได้เงิน 5 บาทนะคะตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้โค้ดส่วนลดลดราคาไปอีกของราคาเต็ม 100อ่ะ แต่ลูกค้าจ่ายจริงๆ 90 บาทอะไรเงี้ย แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นที่เราจะได้ก็ยังได้ 5% จาก 100 อยู่นะคะ ก็คือเราจะได้ 5 บาทไปเต็มๆเลยนะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราคิดจากราคาขายนั่นเองค่ะ และที่สำคัญข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราในฐานะผู้เป็นนายหน้าเนี่ย เวลาเราเอาลิงก์ไปแชร์ใช่ไหม เราซื้อของผ่านลิงก์ของตัวเองได้ด้วยนะทุกคน ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ จะตัดเข้าสู่บัญชีของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่แบบซื้อของออนไลน์ผ่านแอปเซเว่นอยู่แล้ว ที่แบบส่ง Delivery ถึงบ้านเลยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้สมัครเอาไว้นะคะ ก็คือเหมือนเราได้ส่วนลดค่าสินค้าด้วยเนาะ วิธีการสมัครนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนสามารถสมัครได้ผ่านมือถือเลยนะคะ ทุกคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะ เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ออนไลน์ของเซเว่นเนาะ รายละเอียดที่พิมพ์พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ก็คืออยู่ในหน้านี้เลยนะ ทุกคนสามารถอ่านเองได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาจะเขียนคำถามที่พบบ่อยไว้ด้วยคำถามที่แบบหลายคนสงสัยอะไรเงี้ย สามารถไปอ่านตรงนั้นทำความเข้าใจก่อนสมัครได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสมัครกันเลยค่ะ คลิกตรงปุ่มนี้เลยนะคะ ด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะให้เราใส่อีเมลกับ password ค่ะ ใครจะผูกกับ YouTube หรือผูกกับอีเมล Google Gmail ไปก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวทับทิมใส่เป็นอีเมลกับ password นะ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะให้ระบุ URL เว็บไซต์นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเนาะว่าเรามีโซเชียลมีเดียอันไหนบ้าง ก็เอาลิงก์ของโซเชียลมีเดียของเรามาใส่นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ ท่านเป็น Affiliator จากหน่วยงานใดเนาะ อันนี้เราสามารถใส่เป็น KOL บุคคลภายนอกได้เลยนะคะ อันแรกสุดเลยค่ะ จากนั้นประเภทของผู้สมัครนะคะ ก็คือประเภทบุคคลเนาะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมในการสร้างบัญชีหมายถึงคุณยอมรับเงื่อนไขด้วยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกที่ลงทะเบียนได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกที่คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบเนาะ จากนั้นมันจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้าล็อกอินนะคะ ให้ทุกคนใส่อีเมลกับ password ลงไปอีกทีหนึ่งค่ะ เท่านี้เราก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าแรกตรงนี้นะคะก็จะเป็นง่ายๆเลยก็คือจะมี list รายการสินค้าทั้งหมดของเซเว่นอยู่ตรงนี้เนาะ ทุกคนสามารถเลื่อนๆดูได้นะคะ ว่าเราอยากจะโปรโมทสินค้าชิ้นไหน เขาก็จะมีด้านล่างสุดก็คือสามารถเลื่อนไปดูหน้าอื่นๆได้ด้วยนะคะ หรือใครที่หาสินค้าไม่เจอนะคะ สามารถพิมพ์ค้นหาด้านบนได้เลยนะคะ เผื่อว่าเรามีสินค้าในใจที่อยากจะโปรโมทเนาะ หรือจะคลิกตรงแบรนด์ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะมีรายชื่อแบรนด์ให้เลือกเนาะ เผื่อใครอยากจะโปรโมทแบรนด์เหล่านี้นะคะ เราสามารถคลิกดูรายละเอียดของสินค้าได้นะ แต่ว่ามันจะเชื่อมเข้าสู่แอปพลิเคชัน 7-Eleven นะคะ เผื่อใครมีแอปอยู่ก็สามารถดูรายละเอียดสินค้าได้เนาะ ทีนี้ถ้าเราจะแชร์นะคะ เราก็คลิกตรงปุ่มฟ้าๆด้านขวามือนะคะ ตรง get link ค่ะ พอคลิกปุ๊บนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้เนาะ เขาก็จะมีตัว product ID ขึ้นมา แล้วก็มี tracking name นะคะ tracking name ตรงนี้จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราผูกเอาไว้ ตัวเว็บไซต์ที่เราใส่เมื่อกี้ค่ะ อย่างของทับทิมเมื่อกี้ทับทิมใส่เป็นเพจ Facebook เนาะ มันก็จะขึ้นเป็น Facebook ขึ้นมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้นะ เผื่อใครอยากจะแชร์ไปที่อื่นนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่เว็บไซต์ไปเมื่อกี้ เราสามารถเลือกช่องทางอื่นได้นะ จากนั้น campaign name ตรงนี้ใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกที่ generate ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ QR code กับลิงก์มาแล้วนะคะ เท่าที่ดูแล้วมันง่ายที่สุดนะ ทุกคนสามารถคลิก copy link ด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปแชร์ในช่องทางที่เราอยากจะแชร์ได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น ทับทิมลองเปิดเข้ามาในเพจของทับทิมนะคะ แล้วก็ แปะลิงก์ลงไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราอาจจะพิมพ์ข้อความแบบโปรโมทเล็กๆ น้อยๆ อะไรลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความน่าสนใจเนาะ กลับมาในหน้าเว็บไซต์ของเซเว่นอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ดูด้านซ้ายมือข้างบนนะคะ เราอยู่แถบบนสุดนะคะ แถบที่มันเป็นวงกลมสีเหลืองๆเนาะ เราลองคลิกดูอันที่2นะคะ อันที่2เนี่ยจะเป็น report เนาะว่าแบบ unique click ก็คือมีคนคลิกลิงก์เรากี่คนนะคะ แล้วก็อันที่2จะเป็นรายได้โดยประมาณนะคะ อันที่3จะเป็นช่องออเดอร์ค่ะว่ามีกี่ออเดอร์นั่นเองนะ ต่อไปเราไปดูแถบวงกลมที่ 3 กันนะคะ แถบวงกลมที่ 3 จะเป็นสรุปรายได้ประจำเดือนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย เขาจะตัดรอบทุกๆวันที่ 1 กับวันที่ 15 นะคะ ทุกคนก็ลองมาดูได้เนาะว่าเขาอัปเดตวันไหนเนาะเขาตัดรอบทุกวันที่ 1 กับวันที่ 15 แล้วก็จะใช้เวลา 15 วันในการ process นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 15 วันเราถึงจะได้เงินนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนลองมาดูมุมขวามือบนค่ะ ที่เป็นอีเมลของเราเนาะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็คลิกที่ edit profile นะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้ทุกคนเข้ามาแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเนาะ อาจจะมีการใส่รูปลงไปนะคะ แล้วก็มีให้ใส่ full name นะคะ ใส่ชื่อนามสกุลเต็มลงไปนะคะ ใส่ภาษาไทยได้เลยนะ เพราะว่าข้อมูลส่วนนี้จะต้องเอาไป ยืนยันตัวตนด้วยนะคะ Nickname คือชื่อเล่นนะคะ แล้วก็จะมีให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เนาะ ในส่วนของ Social Media Link นะคะ ใครอยากจะเพิ่มช่องทางอื่นๆ ก็สามารถคลิก Add Social Media Link ได้เลยนะ แล้วก็ด้านล่างให้ใส่ที่อยู่นะคะ ใครอยากจะใส่ Line ID หรือว่า Messenger ที่มันเชื่อมกับ Facebook ก็ได้นะ เลื่อนมาดูด้านล่างสุดนะคะ ตรง Payment Information ค่ะ ประเภทของผู้สมัครเรากรอกไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าเป็นประเภทของบุคคลเนาะ ข้างล่างนะคะ เขาจะให้ใส่ ID card หรือ Passport นะคะ ทุกคนจะต้อง ระบุเลขบัตรประชาชนลงไปเนาะ แล้วก็ด้านขวามือคลิกที่ Upload Image นะคะ จะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนลงไปเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ บรรทัดต่อไปจะเป็น Bank Account Book นะคะ ตรงนี้ให้เราระบุหมายเลขบัญชีธนาคารลงไปค่ะ ตรง Upload Image นะคะ ก็จะเป็น ให้ใส่รูปหน้า Book Bank นะคะ ถ่ายรูปสมุดบัญชีธนาคารหน้าแรกนะคะ ที่มีชื่อเรากับเลขบัญชีธนาคารอยู่นะคะ ก็แนบลงไปด้วยเนาะ Bank Account Name ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อให้ตรงกับข้อมูลตรงรูปสมุดบัญชีธนาคารเรานะคะ Bank Name ก็จะเป็นชื่อธนาคารแล้วก็ล่างสุดนะคะ ให้ระบุสาขาของธนาคารด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันอยู่ในหน้า Book Bank นะทุกคน หน้าสมุดบัญชีธนาคารสามารถเอามากรอกได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมคลิก Submit ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนสามารถมานั่งดูเนาะว่าเรามี list รายการสินค้าอันไหนที่เราอยากจะเอามาโปรโมทเอามารีวิว หรือว่ามันเป็นของที่เราใช้อยู่แล้วแล้วอยากจะรีวิว แล้วก็แปะลิงก์สินค้าเอาไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้ของเรานะคะ โอเค หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ